อัปเดตสต็อกรถทำงานทำเงินไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวโฟวิลรถคอกรั้วเพลาลอยรถตู้ทึบเชิงพาณิชย์หรือว่าจะเป็นรถตู้แห้งตู้เย็นก็มีมาให้เลือกครบเลย วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นลดอลังปังทุกคันจอง 99 บาทขับฟรียาวๆ 90 วัน มาพร้อมส่วนลดมูลค่ามากกว่า 5,000 บาท หรือช่วยผ่อนยาวถึงปีหน้า และยังไม่หมดนะคะ น้องแหม่มยังมีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% และยังไม่หมดค่ะ ยังมีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้งหรือว่า 30,000 กิโล มีรถคันไหนเข้าร่วมโปรโมชั่นบ้างไปชมกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยนะคะสำหรับตอนเดียวโฟวิลสำหรับสายลุยไม่คุยให้เสียเวลาต้องตอนเดียวโฟวิล4x4 เลยค่ะ มีให้เลือกทั้ง Toyota Revo และ Isuzu D-Max Mitsubishi Triton นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 539,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่คอกซิ่งเพลาลอยกันเลยดีกว่าค่ะ รองรับน้ำหนักได้ถึง 5 ตันจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2022 ราคาเริ่มต้น 529,000 บาท มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ มาต่อกันที่ตอนเดียวตู้ทึบเชิงพาณิชย์ตู้ใหม่ลงเล่มจดทะเบียนมาให้เรียบร้อยความสูงมาตรฐาน2เมตร10ราคาเริ่มต้นเพียง 398,000 บาทค่ะ มาต่อกันที่คันสุดท้ายกับรถตู้เย็น MPC Cool ความเย็นติดลบ 25 องศากับ Toyota Revo ปี 2022 ราคาเพียง 579,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามาอัปเดตสต็อกกับรถทำงานทำเงินไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวโฟวิลรถคอกรั้วเพลาลอย รถตู้เย็น รถตู้แห้งหรือว่าตู้ทึบเชิงพาณิชย์สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0950304555 หรือจะโทรหาน้องแหม่มโดยตรงได้ที่เบอร์ 0937539472 สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้กับโปรลดอลังปังทุกคันจอง 99 บาทขับฟรียาวๆ 90 วัน มาพร้อมส่วนลดมูลค่ามากกว่า 5,000 บาท หรือช่วยผ่อนยาวถึงปีหน้า และยังไม่หมดนะคะ น้องแหม่มยังมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้งหรือว่า 30,000 กิโลนั่นเองสำหรับลูกค้าคนใดที่อยากได้ออกไปวิ่งงานก็รีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ